ต้องยอมรับว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามทำทุกอย่างฮะเพื่อทำการกีดกันทางการค้าจีนเพื่อไม่ให้ได้กำไรมากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เผชิญกับเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าลำบากเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสงครามที่กำลังบานปลายอย่างต่อเนื่อง วิดมีเรื่องนะครับออสเตรเลียก็โวยเครื่องบินรบของจีนยิงพลุแฟร์ ขวางเส้นทางบินเฮลิคอปเตอร์ในทะเลเหลือง ออสเตรเลียกล่าวหาเครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งของจีนยิงพลุแฟร์ขวางเส้นทางการบินของเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งของกองทัพเรือบริเวณน่านน้ำสากลทะเลเหลืองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพฤติกรรมที่ทางนายกรัฐมนตรีแอนโทนี อันชาเนโซโวยวายว่าเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้โดยสิ้นเชิง นะครับในขณะที่เยอรมนีก็มีการส่งเรือรบสองลำ นะครับเข้าอินโดนีเซียแล้วก็ขออภัยฮะเข้าอินโดแปซิฟิก ท่ามกลางความตึงเครียดของจีน เยอรมนีส่งเรือรบสองลำเข้าสู่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ในความพยายามเสริมการประจำการ ทางทหารในภูมิภาคท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างจีนกับไต้หวันและดินแดนพิพาทในทะเลจีนใต้ นะครับในขณะที่แอสตราเซเนกากำลังถอนใบอนุญาตวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนะครับหลังยอมรับ ก่อผลนะฮะข้างเคียงลิ่มเลือดเกล็ดเลือดต่ำ วัคซีนโควิดของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับแอสตราเซเนกากำลังถอนใบอนุญาตทางการตลาดทั่วโลกโดยอ้างเหตุผลทางพาณิชย์เนื่องจากไม่มีการผลิตอีกแล้วอย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นประจวบเหมาะพอดีกับข่าวที่ว่าเขายอมรับว่าวัคซีนดังกล่าว มีผลข้างเคียงทำให้ลิ่มเลือดอุดตันและเกล็ดเลือดต่ำแต่เกิดขึ้นน้อยมากๆนะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่า ยอมขายเทสลานะฮะที่ผลิตในจีนร่วง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดือนเมษายนท่ามกลางสงครามราคาที่ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ เทสลาผู้ผลิตรถไฟฟ้าสัญชาติสหรัฐอเมริกานะครับขายรถไฟฟ้าที่ผลิตโดยจีนจะส่งออกไปทั่วโลกเพียง หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คันในเดือนเมษายนลดลงจากช่วงเดียวกันของปีนะก่อน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางสงครามที่ เรียกว่าร้อนระอุในเรื่องของราคาขึ้นเรื่อยๆนะครับจากข้อมูลของสมาคมรถยนต์นั่งส่วนบุคคลของจีนที่มีการเผยแพร่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เร่งนะระงับ งบ ที่มอบให้แก่หน่วยงานของสหรัฐอเมริกาขอไปฮะ อยู่สหรัฐอเมริกาก็เร่งระงับ งบที่ส่งมอบแก่หน่วยงาน ยู เอ็น หากรับรองคุณสมบัติสมาชิกปาเลสไตน์ รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาอาจจะระงับงบประมาณทั้งหมด <coughs> รัฐบาลสหรัฐอเมริกาอาจจะระงับงบประมาณทั้งหมด ที่จะมอบแก่หน่วยงานต่างๆของสหประชาชาติ หากว่าองค์กรระหว่างประเทศแห่งนี้ลงมติผ่านญัตติ รับรองปาเลสไตน์ว่ามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้าเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบ นะครับในขณะที่ ไบเดน ระงับการส่งมอบระเบิดล็อตใหญ่ให้กับอิสราเอลวันถูกนำไปใช้ถล่มราฟา รัฐบาลของโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริการะงับการส่งมอบ อาวุธให้กับอิสราเอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในการเคลื่อนไหวที่สะท้อนจุดยืนของวอชิงตันว่าไม่เห็นด้วยกับแผนของอิสราเอล ในการส่งทหารบุกเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซา กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกา นะครับถอนใบอนุญาตแก่ Intel แล้วก็ Qualcomm นะครับส่งมอบชิปให้กับหัวเว่ยมีผลทันที นะครับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาสั่งเพิกถอนใบอนุญาตนะครับเปิดทางให้ Intel แล้วก็ Qualcomm นะครับยังคงสามารถส่งออกชิป สำหรับแล็ปท็อปและอุปกรณ์มือถืออื่นๆเช่นหัวเว่ยเทคโนโลยีของจีนโดยคำสั่งนี้มีผลบังคับใช้ทันที นะครับในขณะที่เหตุการณ์ระทึกฝนถล่ม กัวลาลัมเปอร์นะครับทำต้นไม้ยักษ์โค่นทับคนแล้วก็รถสิบเจ็ดคันมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ นะครับ เกิดอุบัติเหตุต้นไม้ยักษ์โค่นลงทับรถยนต์นะใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียขณะเกิดเหตุฝนตกหนัก ทำให้ยานพาหนะเสียหายทั้งหมดสิบเจ็ดคันมีคนเสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บอีกสองคนขณะนี้ รถไฟฟ้าโมโนเรลต้องหยุดให้บริการเป็นการชั่วคราว นะครับในขณะที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของทรัมป์ เจอหน้าอดีตคู่ขานะครับสตอร์บี้เดเนียลนะครับ กลางศาลนิวยอร์กครั้งแรก โดนแฉส่งบอดี้การ์ดเอาตัวขึ้นลิฟต์พิเศษ ชั้นเพนท์เฮาส์นะฮะรอในชุดนอนไหมไม่สวม คอนดอมอ้างช่วยให้ออกรายการทีวีได้ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ได้ พบกันในศาลนิวยอร์กครั้งแรกนะครับกับคู่ขาอดีต นักแสดง ภาพยนตร์ผู้ใหญ่สตอร์มีนะครับเดเนียลระหว่างการพิจารณาคดีเงินปิดปากนะฮะเข้าสู่วันที่ สิบสาม โดนแฉหมดเปลือกพบทรัมป์ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่สนามกอล์ฟ ก่อนบอดี้การ์ดส่งขึ้นเพนท์เฮาส์นะครับเจอทรัมป์ อยู่ในชุดนอนไหมซาตินนะฮะกลางศาลยอมรับมีความสัมพันธ์ทางเพศร่วมกัน แต่ฝ่ายชายไม่ยอมสวมถุงยางอนามัยระหว่างดินเนอร์ทรัมป์เปิดข้อเสนอให้ออกรายการทีวีชื่อดังและจะช่วยโกงนะครับให้ชนะด้วย นะครับในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและก็เอมมานูเอลมาครองนะครับผู้นำของประเทศฝรั่งเศสชนชั้น เชิงการทูตนะครับแนวโน้มอีกฝ่ายประเด็นสงครามยูเครนการค้ากับจีนและก็ยุโรป สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าเอมมานูเอลนะครับผู้นำของฝรั่งเศสและประธานคณะกรรมาธิการยุโรปและอัวซูฟอนนะครับ พยายามที่จะรบเร้าให้จีนยุติการส่งข้าวของที่สามารถใช้ได้นะครับสองทางคือทั้งด้านพลเรือนและทางทหารให้แก่รัสเซียขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก็ขอให้พวกเขาช่วยเหลือเพื่อยุติสงครามในยูเครน เชิงปรากฏการณ์ตอนนี้สงครามกำลังเป็นประเด็นที่บานปลายนะครับโดยเฉพาะในสงครามในยูเครน สงครามในออสเตรเลีย นะครับ การที่จีนพบกับทางเอ็มมานูเอลมาครองผู้นำของประเทศฝรั่งเศสเป็นประธานาธิบดีของทั้งสองประเทศมีการเผชิญหน้ากัน นะครับก็มีการเจรจาเรื่องการค้านะครับแล้วก็จีนก็พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์กับฝั่งสหภาพยุโรปเพื่อให้ประเทศของตัวเองได้ประโยชน์มากที่สุด ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับก็ไม่ยอมส่งระเบิด ไปให้กับทางอิสราเอล ขณะเดียวกันตอนนี้สงครามก็กำลังปะทุอย่างรุนแรง ยูเครนนะฮะก็โดนรัสเซียถล่มนะคลังน้ำมันนะได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากในอิสราเอล นะการบุกเมืองราฟาถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาไม่ส่งระเบิดขนาดใหญ่ไป แต่อิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าถล่ม ราฟานะครับเพื่อกวาดล้างกลุ่มที่ต่อต้านอย่างต่อเนื่อง เรื่องของสงครามทางการค้านะครับที่กำลังบานปลายตอนนี้สหรัฐอเมริกานะครับก็ถอนอนุญาตของ Intel กับ Qualcomm นะครับซึ่งเป็นการส่งชิปให้กับหัวเว่ยซึ่งเป็นการกีดกันทางการค้าแบบเปิดเผยนะครับหลังจากที่จีนขายดิบขายดีนะครับทำคะแนนนิยมแล้วก็ทำรายได้ดีกว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาอีกประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของรถไฟฟ้า นะครับปรากฏว่ารถไฟฟ้าจีนถึงแม้ว่าจะล่วงลงนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังขายดีกว่ารถเทสลา ทำให้การกีดกันทางการค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเซมิคอนดักเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้ากำลังเป็นประเด็นใหญ่ฮะ ที่ต้องยอมรับว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามทำทุกอย่างฮะเพื่อทำการกีดกันทางการค้าจีนฮะเพื่อไม่ให้ได้กำไรมากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เผชิญกับเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าลำบากเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน